อ้าว ลูกหมูนะครับ ลูกหมู หมูป่ากลายพันธุ์นะครับ หมูป่ากลายพันธุ์ <laughs> กิน แกนสับปะรดนะครับ เอาแกนสับปะรดมาให้เขานะครับ โอ้ น่ารักเลยครับ นี่แหละเนาะ กำลังน่ารักเลยครับ ลูกหมูน่ารักมากนะครับผม นี่นี่นี่ กินอยู่กับแม่นี่ เห็นอย่างนี้แล้วไม่อยากกินหมูกินเนื้อกินวัวกินควายเลยครับ กำลังน่ารักครับผม แย่งกันใหญ่เลยนี่ครับ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ น่ารักจริงๆครับ หมูน้อยนะครับ ลูกหมูน้อยนะครับ